กับการคูณนะครับ ก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก แล้วก็ การ คูณจำนวนเต็ม ลบด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนนะครับ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด ดูนะ เราจะสรุปนะครับ เราจะสรุปสรุปแบบนี้นะ ก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ เขาบอกว่า <coughs> การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับคำตอบ ดูนี้ครับ จะได้คำตอบที่เป็นจำนวนเต็มบวก อันนี้กรณีเต็มบวกกับเต็มบวกนะครับ ต่อมากรณีที่สอง การคูณจำนวนเต็มลบ ด้วยจำนวนเต็ม ลบนะครับ จะได้คำตอบ นะครับ จะได้คำตอบ เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของ ทั้งสองจำนวน นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า <coughs> กรณีที่ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาใช่ไหมครับ ที่ครูเคยสอนพวกเราค่าสัมบูรณ์เวลาถอดออกมาจะเป็น บวกเสมอ เข้าใจไหมครับ ถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาจำได้ไหมครับเนี่ยค่าสัมบูรณ์ของลบห้ามันก็จะเท่ากับ ห้า นะครับ การถอดค่าสัมบูรณ์มันจะเป็นบวกเสมอ เช่น ถ้าค่าสัมบูรณ์ของห้าล่ะครับ ค่าสัมบูรณ์ของห้ามันก็จะเท่ากับ ห้า ทบทวนเรื่องค่าสัมบูรณ์นะครับ ดังนั้นก็บอกว่า จำนวนเต็มบวกที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวน นะครับ แสดงว่าสรุปง่ายๆ ก็คือจำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มบวกคำตอบออกมาก็จะได้ จำนวนเต็มบวก นะครับ ถ้าจำนวนเต็มลบ คูณกับจำนวนเต็มลบคำตอบออกมาก็จะเท่ากับ บวกเหมือนเดิม เข้าใจไหมอ่า อันนี้พวกเราอาจจะมองภาพไม่เห็นนะครับ ดูนะครับ จำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ พวกเราบางคนยังแยกไม่ออก บางคนห้ากับลบหก ดูนะครับ อันนี้คือลบหก อันนี้คือห้า จำนวนเต็มบวกดูยังไง ก็คือ ดูแค่ว่ามันไม่มีสัญลักษณ์ลบที่อยู่ข้างหน้ามัน เนี่ย มันไม่มีลบอยู่ข้างหน้า เขาก็เลยเรียกว่าจำนวนเต็มบวก ส่วนจำนวนเต็มลบก็คือมันมีลบอยู่ข้างหน้า เขาก็เรียกว่าจำนวนเต็ม ลบ เข้าใจไหมครับ อ่า เรามาดูนะครับ กรณีจำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็มบวก เราก็คูณปกติเลย หกคูณสี่ หกคูณสี่ได้ได้ได้เท่าไหร่นะใครตอบได้บ้างหกคูณสี่อ่าใครตอบได้ลองลองทดสอบกดไมค์แล้วตอบดูดิ หกคูณสี่ หกคูณสี่ใครตอบได้บ้างเนาะ ตากรตอบได้ไหมครับ
ยี่สิบ
โอเคครับ
ยี่สิบ
อ่าทดทดสอบการเปิดไมค์แล้วตอบนะครับหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่โอ้ตัวทีครับ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ ต่อมา แปดอ่าอันนี้คือจำนวนเต็มบวก คูณกับจำนวนเต็ม บวกนะครับจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกคำตอบออกมาก็จะได้จำนวนเต็ม บวก เหมือนเมื่อกี้ที่ครูอธิบายนะครับต่อมา แปดคือจำนวนเต็มบวก คูณกับห้าด้วยอ่าห้าก็เป็นจำนวนเต็มบวกแปดคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ ใครตอบได้เนาะแปดคูณห้า
ดูดิสี่สิบห้า
สี่ห้า
แปด คูณห้าเอาคิดคิดดีๆครับคิดดีๆเอาแปดคูณห้า สี่สิบห้ายังไม่ถูกนะครับสี่สิบห้ายังไม่ถูกนะ
สี่สิบ
สี่สิบห้ายังไม่ เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบ
อ๋อสี่สิบครับเก่งมากครับสี่สิบ แปดคูณห้าเราได้
ไปกินข้าวในกัน
สี่สิบนะครับ ใครใครกดไมค์พูดแล้วตอบแล้วแล้วก็เวลาตอบเสร็จกดปิดไมค์เลยนะครับ อ่าต่อมา สิบเอ็ดคูณหก ใครตอบได้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้
หกสิบหกครับ
อ่าหกสิบหกเก่งมากครับสิบเอ็ดคูณหกได้ หกสิบหกอันนี้เหมือนกันสิบเอ็ดเป็นจำนวนเต็มบวกหกเป็นจำนวนเต็มบวก คำตอบก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกต่อมาสิบสองเป็นจำนวนเต็มบวกเจ็ดเป็นจำนวนเต็มบวกเวลาคูณออกมาก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันสิบสองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบสี่ครับ
โอเคครับสิบสองคูณเจ็ดเป็นแปดสิบสี่ครับเก่งมากครับ ต่อมาเรามาดูสไลด์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะลองถาม อันนี้ สิบสามคูณแปด เอาเอาเอาสักสองข้อก็พออ่ะ
ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูใน
เอาข้อห้ากับข้อหก
แรก
สิบสามคูณแปด
ที่เราได้สร้าง
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะแข่งกันว่าใครจะตอบได้เร็วกว่ากันแล้วสามคูณแปดได้เท่าไหร่ครับสามคูณแปด
วิธีการแก้
สามคูณแปดบางคนยังไม่ได้
ในกฎ นะครับ
ไม่ได้เอาสมุดขึ้นมาทด
สามารถเข้ามาดูเว็บไซต์ของเราได้นะครับ
เอาลองลองเดี๋ยวครูจะรอคำตอบนะครับ
วิธีการนะครับ หลังจาก เราสร้างไซต์ขึ้นมานะครับสร้างหน้า
สิบสามคูณแปด
นะครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวเผยแพร่ไว้ก่อนนะครับ นะครับ
พวกเราพวกเรายังคุ้นชินกับการคูณแบบนี้อยู่เนาะอ่าสิบสามตั้งคูณด้วยแปด
เผยแพร่ทีหลังก็ได้นะครับ ก่อนอื่นบอกไว้นิดนึงนะครับว่าการสร้างไซต์ต่างๆบน Google Site นะครับมันจะมีการบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ
สามแปดอะไรแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวครูจะ พาคูณ
ไว้ในไดรฟ์เรียบร้อย
วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือพาคูณแนวนอนเลย
ไม่หาย จากนั้นการที่เราจะเผยแพร่นะครับก็เป็นการเผยแพร่ให้กับ
นะครับเดี๋ยวครูจะสอนนะครับ อันนี้ ส่วนมาก
สาธารณชนได้
ครูจะสอนอ่านักเรียนครูเคยสอนนักเรียนมัธยมปลายนะครับจะให้คิดได้เร็ว
เห็นเว็บไซต์ของเราว่า หน้าตาหรือว่าอะไร
หาคำตอบได้เร็วนะครับ
เพื่อที่จะบอก
ไม่ต้องไปตั้งคูณให้เสียเวลานะครับไม่ต้องไปตั้งคูณให้
ให้กับ ทุกคน เข้ามาสู่เว็บของเราได้
ให้เสียเวลาก็คือสิบสาม
ฉะนั้น ในคลิปนี้จะสอนเกี่ยวกับการเผยแพร่นะครับก็คลิกที่ปุ่มเผยแพร่เว็บไซต์
ตั้ง หลักหน่วยให้เท่ากันแบบนี้นะครับมันมันมันช้าเราก็
จากนั้น
นานด้วยเราไปคูณเลย
เขาก็จะบอกว่าเผยแพร่เว็บไซต์ของคุณ
ดูนะครับปื๊ดมานี่เลย
นะครับที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับ
สามคูณแปด
ที่อยู่ของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับเรา
สามคูณแปดได้เท่าไหร่ครับ
ใส่ สั้นหรือยาวก็ได้นะครับแต่เป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเช่น
สามแปด
ผมจะบอกว่า
ติ๊กตอกติ๊กตอก
หนึ่งร้อยสี่
ลองดูนะครับ
อะไร
เดี๋ยวก่อนครับเอาสามคูณแปดก่อนครับ
หนึ่งร้อยสี่
คนซ้ำไหม
ยี่สิบสี่ครับ
สามคูณแปดก่อนครับ
ไซต์ตรงนี้นะครับ
สามคูณแปดได้
ยี่สิบสี่
มันจะมาต่อท้าย
ยี่สิบสี่ถูกต้องครับเราก็ใส่สี่
สามคูณแปด แม่ก็ดูหน่อย
แล้วก็ทดอะไร
เหตุที่เราต่อท้ายตรงนี้เพราะ
ทดสองใส่สี่ทดสองต่อมา
เว็บไซต์นี้นะครับจะอยู่ภายใต้
เอาแปดไปคูณกับหลักอะไร หลักสิบครับ
การ
แปดคูณหนึ่งเป็น
โอนของวิชาชาตินะครับ
แปดนะครับแปดคูณหนึ่งเป็นแปดบวกตัวทดสอง
วิชาชาติ dot ac dot th นะครับสามารถเข้า
บวกตัวทดสองเป็น
ได้นะครับ เว็บไซต์ก็จะได้ไซต์
เป็นสิบใช่ไหมครับเราก็จะได้เราก็มาเขียนเลย
dot com slash วิชาชาติ ac dot th
นะครับเราก็จะได้
แล้วก็ slash โอภาสนะครับ
หนึ่งร้อย
ก็
สี่
เขาบอกว่า
ง่ายไหมครับอันนี้ก็คือระดับมัธยม
ที่อยู่นี้มีแล้วแต่มีคนใช้แล้วนะครับแสดงว่าจะ
เขาจะคูณแบบนี้เขา
ใช้ ชื่อซ้ำ
ประถมก็พวกเราเริ่มเริ่มเรียนวิธีคูณวิธีหารหรือวิธี
ไม่ได้ ผมก็จะ ใช้คำว่า ภาค test นะครับหรืออะไรบ้างได้นะครับ
บวกลบเขาก็ต้องตั้งหลักให้มันตรงกันนะครับ
หรือภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอะไร
แต่ถ้าในพวกเราไปในระดับที่สูงขึ้นกว่านี้
นะครับแต่ที่ตั้งชื่อว่า
นะครับ พวกเราก็ต้องหาวิธีที่
test เพราะว่า
ได้คำตอบเร็วที่สุดอ่ะต่อมา
เอาไว้ทดสอบเพื่อที่จะให้
ข้อที่หก
ท่านได้เข้าใจนะครับว่าตรงนี้ต้อง
นะครับ ข้อที่หก
ตั้งชื่อ
ยี่สิบห้าคูณ
แล้วก็วรรคไม่ได้ด้วยนะครับต้องมีวรรคด้วย
คูณเก้า นะครับยี่สิบห้าคูณเก้า
ถ้าใครจะวรรคนะครับก็ใช้ underscore test
ใคร ใครได้คำตอบแล้ว
ไม่แน่ใจนะครับ
อ่ะลองคูณเลยนะครับลองคูณเลยนะครับ
สองร้อย
จะเอาเป็น
เฮ้ยสองร้อยยี่สิบห้านี้ครูเริ่มสงสัยแล้วนะนี่สองร้อยยี่สิบห้านี้
สองร้อยยี่สิบห้า
เครื่องหมายแสดงว่า
<laughs> อ่ะลองดูนะครับ
มันสามารถ
ว่าสองร้อยยี่สิบห้าจริงไหมเก่งมากนะครับบางคนตอบได้เร็วมาก
งานได้ สร้าง
ห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ห้าคูณเก้า ห้าเก้า ติ๊กตอกติ๊กตอก
นะครับตรงนี้นะครับก็จะ
ห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่เนาะ
เห็นว่า เว็บไซต์ของเรานะครับ
สี่สิบเท่าไหร่ครับ
ใช้ได้บ้างนะครับ
ห้าเก้า
เนื่องจากว่าการทำงานบนเว็บไซต์นะครับ
สี่สิบ ห้า
ก็
ห้าเก้าสี่สิบห้านะครับก็ใส่ห้าทด
ต้องมีการอนุญาตให้คน เข้ามาสู่เว็บไซต์ของเรานะครับเพื่อ
ทดสี่
การค้นหา
ต่อมา
หรือว่าถ้าใครต้องการอยากจะค้นคนอื่นสามารถได้นะครับตรงนี้นะครับ
เอาเก้านี้ก็ไปคูณหลักสิบนะครับเก้าคูณสอง เก้าคูณสองได้
เรา เปิดสาธารณะนะครับ
สิบ แปดนะครับเก้าคูณสองได้สิบแปด
เปิดสาธารณะ แล้วก็เราแชร์
บวกตัวทดสี่
ไว้เลยนะครับ
สิบแปดบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวก็จะถามวลินทร์ครับวลินทร์
เปิดแชร์แล้วนะครับ ก็จะบอกว่าแชร์แบบนี้แล้วก็นะครับ
วลินทร์อยู่ไหม
กดค้นหา
กดไมค์แล้วตอบ
อยู่ครับ
เราจะ
ให้คุณ
แชร์ได้
วลินทร์ครับ
ก็
สิบแปดบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้นะครับเมื่อ
สิบแปดบวกสี่
แชร์แล้วนะครับให้เขาสามารถแชร์การ
สิบแปดบวกสี่ได้
แชร์ได้
ยี่สิบสอง
เท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าตรงนี้
ยี่สิบสอง
ได้ยี่สิบสองใช่ไหมครับเราก็ยี่สิบสองมา
ว่า สามารถเข้ามาแก้ไข เราได้
มาเขียนเลย
นะครับ
นะครับ
แชร์ได้แล้วก็เสร็จสิ้น
อันเอ่อก็จะได้แล้วนะครับ
จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ เรา
มีใครสงสัยไหมครับ
โอเคนะครับตรงนี้นะครับ
อ่าต่อมา
ก็
จำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ
คือต้องเขียน หรือว่าตอนออกมา
เราสามารถเช็คตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นนะครับตรงนี้นะครับ
หรือต้องลอง
อ่าเรามาดูจำนวนเต็มลบด้วยกับ
เห็นว่า
การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ
เว็บไซต์ของเรานะครับจะให้ใครดูได้บ้างนะครับ
อันนี้
เพราะว่าการทำงานของเว็บไซต์นะครับ
คือ
ก็
ลบสองคือจำนวนเต็ม
จะต้องมีการอนุญาต
ลบใช่ไหมครับลบสามคือจำนวนเต็ม
ของเว็บไซต์ นะครับเพื่อ
ลบ เราก็
การป้องกัน
ลบสองคูณลบสามคำตอบออกมาจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็ม
หรือว่าถ้าใครต้องการอยากจะ สามารถได้ นะครับ
บวกหลักการง่ายๆถ้าจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบแน่นอนว่าเรารู้ว่ามันต้องเป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับเราก็แค่เอาแค่สองไปคูณกับสามแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปคิดตรงอื่นเรารู้ว่ามันเป็นจำนวนเต็มเต็มบวกสองคูณสามได้ ได้หก โอเคไหมครับเรามาดูข้อสิบเอ็ด อันนี้จำนวนเต็มลบลบสี่คูณกับลบสี่ คิดง่ายๆสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ เอาแค่สี่ไปคูณสี่เลย สี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ ใครตอบได้บ้าง
หก
สิบหก
เท่าไหร่นะครับสิบอะไรนะดารินตอบว่าอะไรนะครับ
หก
สิบเท่าไหร่อ่าสิบหกนะครับเก่งมากครับสี่คูณสี่ได้สิบหกบางคนตอบลบสิบหกแบบนี้ ผิดนะครับเพราะว่าอันนี้คือจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็ม ลบนะครับต่อมาข้อที่ข้อที่สิบสองนะครับ ลบแปด คูณกับลบหกเหมือนเดิมจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบคำตอบต้องเป็นจำนวน เต็มบวกใช่ไหมครับก็เอาแปดไปคูณหก หกคูณแปดได้เท่าไหร่ครับหกคูณแปด
สี่สิบแปด
ห้าสิบสี่
เอาแล้วสี่สิบแปดกับคนหนึ่งสี่สิบแปดคนหนึ่งห้าสิบสี่ตกลงยังไงดีเนาะ
ใช่ มั่วแล้ว
หกแปดเท่าไหร่ดีเนาะ
เขาเราแบบ
ใครถูกใครถูกครับหกแปด
สองสามสี่
ห้าสิบแปดหรือสี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดครับ
อ่าหกแปดคำตอบที่ถูกต้องก็คือสี่สิบแปดครับเก่งมากครับผากรครับ
แปดสี่สิบแปด
โอเค
คนฉลาด
ต่อมาข้อสิบสามเหมือนเหมือนเดิมครับเริ่มง่ายแล้วใช่ไหมเริ่มง่ายแล้วใช่ไหมสิบลบสิบเอ็ดคูณกับ
ตายแล้ว
ลบแปดนะครับจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบ
นี่
คำตอบออกมาต้องเป็นจำนวนเต็มบวกสิบเอ็ดคูณแปดได้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบแปดครับ
อ่าแปดสิบแปดครับ ข้อ สิบสี่ครับข้อสิบสี่ เหมือนเดิมจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบก็เอาสิบสองไปคูณกับเจ็ด สิบสองคูณเจ็ดได้
แปดสิบสี่
ตอนเช้าเขาก็เขาก็
อ่าแปดสิบสี่ครับ ใครตอบนะวลินทร์ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยเอ้ย
หรือใครครับ
มึงชื่ออะไร เบงเอ็มเบงตอบ ตอนหนึ่งเก้าเก้าสิบแปด
อะไรนะครับ
ชานนท์ตอบค่ะ
อ๋อชานนท์ชานนท์ ครูคิดว่าแต่วลินทร์ โอเคครับขอบคุณมากครับชานนท์ชานนท์ทำไมไม่เอาโทรศัพท์ของชานนท์เข้าครับ
เรียนครับ
หรือมันเข้าแล้วมันพูดไม่ไม่ได้ชานนท์
ครับ
อ๋อพูดเปิดไมค์ไม่ได้ใช่ไหมครับเอ่อ ถ้าถ้าพวกเราเข้าไลน์ครูครูส่งไปในไลน์นะครับว่าวิธีการเปิดไมค์ตรงไหนนะครับลองลองลองเข้าดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยทดลองนะครับอ่ะต่อมา สิบสามคูณเก้า สิบสามเป็นจำนวนเต็มลบ
แล้วนะ
เก้าก็เป็นจำนวนเต็มลบนะครับลบสิบสามคูณลบเก้าก็เหมือนเดิม เอาสิบสามไปคูณเก้า ใครได้คำตอบแล้วบ้างครับสิบสามคูณเก้าได้เท่าไหร่เนาะ
หนึ่งร้อย
ร้อยสิบเจ็ด
สามคูณเก้า
สิบเจ็ด
อีกกองหลับแล้วแบบนี้
เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมครับโอ้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนี้ได้มายังไงเนาะเดี๋ยวพวกเราลองลองเอาไปคูณทีละตัวดูครับเก้า
เออ
คูณสาม เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับเราก็มาใส่เจ็ดทดสอง เก้าคูณหนึ่งเป็น เก้าบวกทดสองเป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับเก่งมากครับ เนี่ยวิธีการคูณแบบมัธยมก็จะ ใช้แบบนี้นะครับก็ สรุปนะครับสรุปการคูณ จำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็ม บวกนะครับคำตอบออกมาก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเนี่ย การคูณจำนวนเต็มลบ ด้วยจำนวนเต็มลบนะครับคำตอบออกมาก็จะเป็นจำนวนเต็ม บวก จำไว้นะครับ มีนักเรียนตัวไหนสงสงสัยอะไรไหมครับที่จะสอบถามครู มีไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น่าจะ ถึงเวลา